พุทธศาสนิกชนในจังหวัดอำนาจเจริญได้มีการร่วมกันพิธีนะครับถวายกำแพงให้แก่วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงซึ่งมีการร่วม ภูมิจิตศรัทธานะครับสมทบทุนในการก่อสร้างอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ ที่วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงตำบลบุงอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญครับว่าที่พันตรีอาดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้เข้าร่วมในพิธีถวายกำแพงวัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงโดยมีครอบครัวของนางสุขสมรวยวันธนิยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำนาจเจริญเขตหนึ่งเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างกำแพงวัดสำราญนิเวศขึ้นใหม่ใส่งบประมาณกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเพื่อเป็นการบูรณะวัด เพื่อเป็นการบูรณะวัดให้มีความงดงามเหมาะสมกับที่เป็นวัดพระอารามหลวงและเป็นการทำนุบำรุงศาสนาอีกนำ สำหรับการถวายกำแพงวัดสำราญนิเวศพระอารามหลวง ก็มีพระคู่ถาวรศาสนคุณเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยก็มีส่วนราชการภาคเอกชนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีพร้อมกันนี้ครับก็มีการมอบถุงยังชีพอีกจำนวน หนึ่งพัน ถุงให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญอีกนำครับ